สบายดีและสวัสดีประลุยศีเมษสุขูทุกคนพี่น้องบอว่าอยู่ไทยยอู่เราต่างประเทศเนาะอ่าพ่อพ่อก็อึ้งท่านไม่รีบไม่ได้ก่อยู่นาเนาะพี่น้องสียงคำขำแรงๆเนาะพี่น้องอากาศตอนนี้กะงัวมเขาแหลกเขาขอกละหามุงไปพี่น้องกอึ้งกะเอาเข้าขึ้นมาแต่พุ่นเนาะบอลเด็กๆพิ่นงมปลาพี่น้องตอนนี้พากันเลอะไหลอยู่พวกเด็กๆเพื่อนกะตินอยู่พุ่นตาพี่น้องหนุ่กสิพาไปเบิ่งหมือมเลยมาเด็กๆเพิ่นงมปลาได้อีกบุได้เนาะงมหอยน้ำ สปมนี้เนาะพี่องเากเขายังนานี่ยนื่จากวานาเขาบ้าัเพียงไนไดเนาะเขาแปบื่นแเริ่มเริ่มสเกลแหละ่นเพราะจบภารกิจเลยเนาะซาลงซาเล่งเขากติดมาเป็นทีละตัอนองกผู้ที่ซองมือเจงแล้วเนาะเมื่อก่อนกัไปบริดทิเกตน่กบงามพี่เนาบริเัียบเข่าเต้สบายดีปงบ้างไวีปุง

บาดิปงลุดจึมบาดิปลุงแจมนี่ๆป้านี่นี่เดินเฮ้ยาดิปลุงไาๆนี่หอ่งงเยค่อยๆนำล่ะค่อยๆุมเอา

ลูทังานได้่ฟนี่นี่นี่โคนีู่่้นาพูดีสองนิ้วนิ้วเนาะพูดีปิ้งกินกัมักถั่วให้กัมักถั่วให้พี่เนาลพดเลพดฮคขนาดเนาะ จะบูมเหานนเคือมะอเนี่เอามาเด่งคือนี่ลก็พอเอามา่มตอนนะ่ะปล่อยต่อยปล่อยต่อยอ,อ,อ,อนาอนามสกุลเนีมันจะบูตายไปเลย เดท่าพูเดิน <c> ม <oughs> เดเดลอยอยู่นะั้งนา,า้าไปได้รอแล้วเลยบันเลเน้เล,เลยบ่พวไปแล้วมาแจาวกเจ้านที่ไปไว้แม่พุดนังแล้วบ่แ <c oughs> ม่น่มาแจ็คเ <c oughs> <c oughs> ดเ <c oughs> ด,ด,ด้ตัวทั้งนาเด,ดขอ,ขอ,ขอดงเขาเดทั้งนา แลบแม่ผุดได้บ่มันแม่บินอยู่เส้อบ่บอลกับปลาลอยอยู่ลูกจาพักนังใ่่นลูกมแจมได้ได้ได้ <laughs> นี่ไปจับก็คักเ <laughs> ส้นลายกับห,หอยอันนี้เนาะหอยแบบหอยปากกว้างน่าพี่น้องเนาะคล้ายๆคือหอยกียรตายเนาะให้เด็กๆเพิ่นงมแต่ว่าเพิ่นเห็นป้าเพิ่นบอกเอาได้หอยพี่น้องส่วนปลาซิวกะบมยอยู่การคล้ายๆแบบปลาคอนแหละกละัน้อง Hồi. <coughs> màn subscribe cho kênh Để không ลงมาย่ยมพอวะเป็นได้พอออเสี่ยวลงมาแต่ยังคนแจงเบาเนาะฝนลาเหตุการณ์อยู่ยังลมไม่นแบบเข้ากไปพุทธชินจามน้าไปไปพลิกเอามาไปทามือพีเข้าของปลาไเข้าจัเป็นไง เฉยเป็นเชียวมือเกี <ụ> ่ยวซอยนี่เกี๋ยวมือละรอ่ันเ้าแวชเียวว่ดีจะขาสอบน้องคนอนี่นเฮ็ดกินลนะี่เบิ้งเบิ้งเออเบิ้ ไอพี่น้องเอฟซีได้เบิ่งโอ้ธรรมดาให้ไปงมหอยได้ปลาปลาอดหอยเลยเอาปลาดีกว่าไปอาบน้ำลูกอาบน้ำไปอันนี้ก็เมเซียวอันมริก็เซียวเออพี่น้องมาแต่เบี้ยงพอไรมาลินน้ำพี่น้องเลยโดนแหละแต่อันนี้ก็เมเซียวมาลินน้ำแต่โดนเฮียดน้ำกันแต่น้อยพอลรพี่น้องกินซุกกินดิบน้ำกันเพิ่นกันเลยเพิ่นมาแว่เพิ่นกันอันไหนก็หัวหน้าใหญ่เพิ่น ยังไม่ได้พาไปตัดผมซ้ำเมื่อวานนี่ไปห้านเับปิดปิดห้านจะคลองห้านไม่ใช่ห้านเดียวแค่เงาเปล่าะพี่น้องเลยก็เลยว่ะอ้าววันหนึ่งยังให้เพิ่นเป็นนั่นสวมผ้าซับสองมือเมื่อวานนี่ไงเมื่อนี้เนี่ยเจียวคนกสิเมื่อเลยพี่น้องเลยโดยโดยโดยก็บม่ได้ยังต้นตกฟูกับโยกโชคดีโชคดีเชียวอ่ะเมื่อไหร่ไปหาจนมื่อจนค่ำแล้วเพิ่นกะเมื่อเบิ่งพ่อพี่น้อง มีเวลาสิไปเยี่ยมพ่อได้เสียวเด้อผัดแพ่งกันขี้เกลีวไปอยู่กับพ่อแม่อยู่เมือนกัาโดยโดยสิไปบอคิดอะไรเด้อฮะออโชคดีผู้คำเลยโดยโดยโดยฮะโชคดีเชียวไิจัดใ่หมูกับไปเอเ้อคือดกินสูโอเคอเคดว เมื่อน้องโอเคน้องสํหรับคลิปนี้อื่นทําเลขขอกล่าวคําว่าบายดีปลาลุง FC ทุกคนน้อง